แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ฝั่งซีรีส์วายกันบ้างคุณผู้ชมครับกับเรื่องนี้นะข้ามฟ้าเคียงเธอการพบกันอีกครั้งนึงนะครับของเฮียซีแล้วก็น้องนูนิวนะครับที่ตอนนี้นะเข้ากองถ่ายทำกันอย่างขมักเขม้น
จ้ะ
ลุยถ่ายทำกันไปแล้วนะครับห้าสิบคิวล่าสุดก็ออกมาประกาศนะครับอย่างเป็นทางการแล้วว่าข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับเตรียมลงจอออนแอร์ให้ชมพร้อมกันทั่วโลกในวันที่สามพฤษภาคมนี้นะทางช่องวันสามสิบเอ็ดแต่ความปังก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะเพราะล่าสุดมีการประกาศสำคัญจากสำนักพระราชวังเอมารีคุณผู้ชมเตรียมพบกับงานแถลงข่าวรอบปฐมทัศน์
อืม
The Next Prince Press นะครับ Conference โดยมีกำหนดพิธีฉลองเปิดเมืองอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับเวลา
อืม
สี่โมงเย็นนะ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าไอคอนสยามนะงานนี้พิเศษมากนะครับเป็นงานเปิดนะและหลังจบจากพิธีฉลองเปิดเมืองผู้ที่มีบัตรอยู่ในมือก็เตรียมมารับชม
จ้ะ
อี พี หนึ่ง ในช่วงค่ำไปพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับซึ่ง อี พี หนึ่ง นี้นะจะเปิดให้ดูเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ
อื ม
โดยรอบชมซีรีส์นะครับจะทำการจำหน่ายบัตรผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับในวันที่ แปด เมษายนนี้ราคาบัตรก็มีดังต่อไปนี้ สองพันห้าร้อย ครับ สองพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะงานนี้แฟนๆทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อมเตรียมตัวแบบว่าสวยหล่อกันให้พร้อมนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะมาเจอนะครับเฮียซีน้องนุ่นนิวนะครับไปพร้อมๆกันเชื่อว่าเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยเพราะเรื่องนี้คือ่
ใช
ตั้งแต่บอกว่าปีที่แล้วนะแฟนๆก็รอคอยใครที่บอกว่าอยากไปงานนี้นะอันดับแรกก็คือเตรียมตัวให้พร้อมอันดับที่สองก็คือ
อืม ๆ <chuckles> หาชุด <chuckles>
หาชุดให้ทันและอันดับที่สามก็คือปักหมุดรอไว้นะวันที่
เออ
แปด เมษายนนี้เปิดขายบัตรนะคุณผู้ชมให้พร้อมกันนะตบตบกระเป๋าให้พร้อมเงินให้พร้อมเตรียมเงินให้พร้อมนะสวดมนต์กันให้พร้อมนะครับขอให้ทุกคนนะโชคดีแล้วก็ไปงานนี้ไปด้วยกันทุกคนนะครับ
อา <chuckles> ครับผม
สามพฤษภาดูกันทั่วโลกนะ
โอ้โฮ แล้วเห็นเมื่อคืนเขาถ่ายกันหนักหน่วงเหมือนกันเนาะ
ยังไม่ปิดกล้องด้วยนะ
ใช่ไหมแบบว่าเยอะเลยอะ ใช่เปล่า? จริง
ครับ
ใช่ไหม เมื่อคืนก็ได้เห็นหน้าของเฮียซีและน้องนุนิวด้วยนะคะ ผ่านทาง Social เออ กะจะเปิดให้ดูแต่ว่าแบตหมดพอดีเลย
นี่เมื่อกี้ภาพโปสเตอร์ก็น่าดูนะมีขี่ม้า
<laughs>
ขี่ม้าคือหล่อมากนะเมื่อกี้
อื ม ๆ ๆ ๆ ยังไงก็
รอติดตามกันได้
ฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วย เพราะว่า โอ้โฮ เรื่องนี้ก็สุด ๆ เออ กองนี้เขาห่มผ้ากันเก่ง งงมาก มันหนาวหรือว่ามันยังไง เออ เขาซ่อน ใช่ เขาซ่อน detail ชุดนะคะทุกคนค่ะ เพื่อไม่ให้พวกเราเห็นก่อน เออ เดี๋ยวจะเห็นว่าเขามียศอะไรใด ๆบ้าง
อ่า
เอ อ ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ